ทำได้ดีมากเด็กๆ พวกเราควรจะอดทน พอที่จะส่งโบรลี่กลับไปสู่จักรวาลของเขาได้ เฮ้ย แสงสว่างเทียมเพิ่มมากขึ้น เยี่ยมเลย ออกไปกันเถอะ แกกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่ เราไม่ควรอยู่ที่นี่ แม้แต่นายเองก็จะต้องถูกเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นบดขยี้นะ เบจิต้า นายต้องการที่จะสละสิทธิ์ไหม ตั้งแต่เริ่มมาก็ไม่เคยคาดหวังว่าจะชนะอยู่แล้ว ดังนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทุกคนต่างประหลาดใจกับการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ว่าแกทำได้ดีมากกว่านี้ใช่ไหม บู ป๊าป๋าหนูคิดว่าพวกเราด้อยกว่าแล้ว ฟังดูไม่น่าเป็นไปได้ แต่อย่าลืมว่าเป้าหมายของเราไม่ใช่การแข่งขันครั้งนี้ แต่คือการมีดราก้อนบอล พลังที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่พลังนั้นไร้ค่า ฉันต้องการสิ่งที่ปรารถนา ไม่ เราไม่ได้จะจากไป ใช่ ฉันจะไปแล้ว คุณจะต้องติดตามเราไปในกล่องแยก